ปาร์เพ่อนปาร์กเพ่อนเด็กคนเด็กวางเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับต้องตามระดับไม่บนนะไม่วนนะเดน ขนเมรยเดนขึ้นเนหน้เลยครับยสฝาใเดยรัจไดรครับกระจมีนีดีเนาะ้ากหลังย่อนหน่อยครับข้างหน้าต่ำแล้วข้างหน้ายกสูงไว้หน้ายกสูงไว้หน้าสู หน้าสูงไว้โอเคโอเคสองสองเท่ากันละไปเลยครับพัดไปอยู่ข้างหน้าข้างหลังตัวเองขึ้นเลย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 ครับเดี๋ยวตอนขึ้นข้างหน้าต่าไว้นะ

ทำแล้วครับแล้วต้โยน้โยนต้องโยนกระดให้ลง้ดานครับวมันมียกขึ้นอี้ยก้ยกหน่อยยกหน่ย้ายกหน้ายกหน้ายกหน้ต้อิดข้อ้นหน้ายกหน้ายกขอ้ ันยกไปยกัดรันอันดน้าไครับข้างหนเสียหน้าเียหน้า้น3โมง30ให้มาโพงน่อเดี๋ยวเขาเ้าดแลไม่้รทง้าตอน4กตัว5โมง